วิชากลิ้งสี ทาสีแบบใช้ลูกกลิ้งที่ประหยัดที่สุดที่อเคยทำมานะครับ จากประสบการณ์จากความรู้ตรงนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ รอบแรกอจะกลิ้งมันจะมีด่างๆดำๆบ้างนะครับ ด่างๆดำๆเป็นริ้วๆทีนี้สีเนี่ยไอ้พื้นห้องอ่ะมันมันสกปรกไม่เท่ากัน อก็จะกลิ้งรอบสองรอบสองก็คือจะกลิ้งเฉพาะตรงที่ดำๆมากที่สุดอย่างนี้เนี่ยเอาเฉพาะดำๆก่อนทำแบบนี้ มันจะเปลืองสีน้อย อันนี้คือกลิ้งสีซ่อมห้องนะ ไม่ใช่เป็นการทาสีปกติ ก็คือสีมันมีอยู่แล้วฝาผนังอะสีเดิมมันมีอยู่แล้ว เราก็ต้องกลิ้งกลิ้งสีเพื่อจะทาสีทับสีเดิมนะพูดให้เข้าใจก็คือจะทาทับสีเดิม อย่าไปทาหนาสำคัญคือกลิ้งครั้งแรกกลิ้งผ่านไปเลยครับ คือหมุนลูกกลิ้งเนี่ยสองครั้งกลิ้งไปหนึ่งครั้ง แล้วกลับอีกหนึ่งครั้งจบเลยนะ อย่าไปขยี้นะ อย่าไปกลิ้งซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะ สีร่อนเลย ลอกเอาสีเก่าออกมาเลย เพราะว่าน้ำน้ำที่อยู่ในสีเราเนี่ย มันจะไปซึมเข้าเนื้อสีเนื้อเนื้อสีเดิมที่ทาไว้ มันก็จะดูดดูดกันออกมาเลยเป็นแผ่นเลย เราจะได้กลิ้งผ่านทีเดียวเฉยๆ พอกลิ้งผ่านปุ๊บสีเก่ามันยังพอที่จะยึดได้อยู่ มันก็ยังไม่ตื่นตัว ทีนี้กาวที่อยู่ในเม็ดสีของสีใหม่เราเนี่ย มันก็จะซึมค่อยๆซึมเข้าไป กาวนะ กาวกับน้ำมันค่อยๆซึมเข้าไปในชั้นสีเดิม พอซึมเข้าไปในชั้นสีเดิมปุ๊บ มันก็จะทำให้ประสานยึดกับเนื้อพื้น เนื้อปูนที่เราทำฝาผนังนะครับ มันก็จะยึดแล้วก็รอไว้หนึ่งวัน วันที่สองไม่ต้องเต็มวันหรอก คือเหมือนว่าเราทาไว้ตอนเย็นนะ พอสักสิบสองชั่วโมงตอนเช้า สิบสองอก็ประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะ กว่าจะลงมือทำก็สองโมงเช้าพอดี ก็มากลิ้งสีค่อยๆเก็บงานก็คือกลิ้งเฉพาะ เฉพาะตรงที่สกปรกมากๆ อีกหนึ่งครั้ง นิดเดียวอย่างนี้ ไม่ต้องไปถูไปถูมานะ กลิ้งกลิ้งนิดเดียว แล้วเสร็จแล้วเราเอาสีที่มันติดอยู่ลูกกลิ้งเนี่ยนะ มันติดอยู่เนี่ยเราก็กลิ้งทับไปเลยตรงที่จุดที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยกระดันกระดอนนะ เราก็กลิ้งทับไปเลยกลิ้งทับถูไปถูมาได้สักสองเที่ยวสามเที่ยวสีก็จะไม่หลุดแล้วครับ เฉพาะตรงแห้งนะไอ้ตรงที่เปียกๆมากๆนี่อย่าไปซ้ำนะ เปียกเมื่อกี้เนี่ยอย่าไปซ้ำปล่อยให้เขาแห้งก่อน ถ้าเขาเปียกแล้วเราไปซ้ำก็มีปัญหาอยู่ดี ครับเนี่ยก็คือได้ประมาณสองครั้ง นะครับไม่เกินสาม แล้วกลิ้งผ่านด้วยอย่าไปกลิ้งขยี้กลิ้งขยี้ก็คือถูไปถูมาถูไปถูมาจะให้มัน สวย ลอกเลย คนไม่เข้าใจนะครับมือใหม่หัดทาสีนะครับฟังไว้ ฟังไว้พอจะบอก นี่คือเคล็ดลับอืม ไม่มีใครก็บอกกันหรอก คนอื่นเขาอาจจะบอกไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ตรงส่วนตัวเลยล้วนๆเนี่ยอย่างด้านบนเนี่ยด้านบนมันกระดอนกระดอนเนี่ย เราก็จะกลิ้งกลิ้งทับไปหนึ่งครั้ง อย่างนี้ นะครับไม่ต้องไป ขยี้มันนะ อย่างนี้เลย กลิ้งทับไป นี่ ชุบสีกลิ้งอย่างนี้มันจะเปลืองสีน้อยที่สุดเลย แล้วมันก็เท่ากัน สีอวันนี้ เหลืออยู่ในถังไม่ถึงครึ่งถัง นะครับ เหลือแค่หนึ่งในสามส่วนของสีเท่านั้นไม่ใช่ครึ่งนะครึ่งคือหนึ่งในสอง วันนี้เหลือสีแค่หนึ่งในสามของถัง สามารถกลิ้งสีเกือบ ได้ทั้งห้องแล้ว คือสีหนึ่งถังเนี่ย สามารถ ที่จะทาสี ได้ประมาณสามห้อง สามห้อง ครับ สีหนึ่งถัง อาจจะได้ถึงสี่ห้องด้วย เพราะว่าถังหนึ่งออใช้สีแพงไงสีดีหน่อย คือไม่ถึงว่าแพงสุดสีนี้สีซื้อนะไม่ใช่สีทำเองเพราะว่า ถ้าสีทำเองออจะทำภายนอกหรือว่าไม่ใช่ภายในห้องอะนะ หรือว่าทางเดิน อะไรต่างๆหรือว่าภายนอกตึก เพราะมันหยาบหน่อย